สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ จอห์นเดียร์ฟัดกับเจ้าแคทสามสองศูนย์ ดี จี ซี ครับ เจอเจ้าฟันปีศาจเข้าไป งานจะเสร็จเร็วมาก อันนี้ทะลวงอย่างเดียวครับ อย่าไปเข้าใกล้นะ เจอฟันปีศาจยุบเลยครับ ทำงานเร็วมากเลยนะคันเนี้ย หรือว่าอยู่ที่คนขับหรือเปล่า ฟึดจึ๊บเลยนะอือ ไม่มีคำว่าเหนื่อยครับ ทำได้ตลอด ทำทั้งวันนะหัวหน้าจร๊ยอะ เขาชอบใส่ปีกเพราะว่าดินมันจะได้อุ้มได้เยอะๆครับทำงานได้เร็วมาก แล้วก็ดึง slope ได้สวย คล่องมาก ฟืดฟาด โอ้ ถอยขึ้นเนี่ย <laughs> เออ เสียงลั่น อือ มันพลิ้วไปหมดครับ เดี๋ยวดูตอนสวิงไง สวิงเขาจะเร็วมากเลยอ่ะเดี๋ยวมา เอ้ไอ้ตรงเนี้ยหลักแดงๆคืออะไรวะเนี่ย หรือว่าหลักเขต เขตปากบ่อหรือเปล่า เดี๋ยว ดูบรรยากาศของเขานะ โอ้ ใกล้จะจบแล้วครับ เยอะๆเขาจ้างมาจอดนอนครับอันนี้ก็สบายครับทำงานขับรถไถ <laughs> นอน เท่าแก่ไม่หักตังค์บ่ เท่าแก่ไม่หักตังค์บ่ หักบ่ จอดนอนอย่างเดียว ขี้เมาหายไปไหน ขี้เมาหายไปไหน
ที่เมามันไม่ให้มันมาแล้วเมาเนาะ
มันเมาเหรอ มันไม่ทำงานเหรอ
เมาอย่างเดียว
ถอดออกเลย <laughs> ขี้เมาขี้เมาไม่ทำงานไง ถอดออกเลยฮะ โอ้ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ สุดยอดมาก ถ้าได้จับบ่อยๆครับ อะไรก็ เป็นหมดแหละ ฝีมือแล้วเนี่ย